ข้อใดเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินตามหลักการกระจายอำนาจกไก่กระทรวงขอไข่จังหวัดคอควายกรมงองูเทศบาล สวัสดีครับ ผมครูอำนาจบุญล้อมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 3 หลักใหญ่ของการ จัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับข้อ หลักที่1นะครับก็คือหลักการรวมศูนย์อำนาจการปกครองนะครับจะเป็นการรวม อำนาจในการวินิจฉัยสั่งการนะครับ การบริหารทั้งหมดมาอยู่ที่ส่วนกลางนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี้ไปอยู่ที่กรุงเทพนี่นะครับ ซึ่งก็จะมีกระทรวงทบวงกรมนะครับ จะคิดจะทำจะออกอะไรทุกอย่างนะครับ จะอยู่ที่ส่วนกลางทั้งหมดนะครับนี่คือหลักการ รวมศูนย์อำนาจการปกครองนะครับ หรือ centralization นะครับ หลักการที่ 2 ก็คือ หลักการแบ่งอำนาจการปกครองนะครับ เป็นการแบ่งอำนาจ ที่ส่วนกลางทำนี่นะครับ ไปให้ส่วนภูมิภาคเขาทำแทนนะครับ อยากทำอะไรทำไปเลย แต่ว่าคนที่จะทำนี่นะครับ ส่วนกลางเขา แต่งตั้งไปนะครับ ถ้าทำไม่ถูกใจเขาถอดออกนะครับ เอาคนใหม่มาทำแทน นะครับเนี่ย ก็จะมีจังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้านนะครับ นี่คือหลักการแบ่งอำนาจการปกครองนะครับ หลักข้อที่ 3 คือหลักการกระจายอำนาจการปกครองนะครับ เป็นการ กระจายอำนาจที่ส่วนกลางทำนี่เอา ไปให้ส่วนท้องถิ่นนะครับ ตั้งนิติบุคคลขึ้นมาใหม่มีผู้บริหารใหม่นะครับ มีเงินเอาเงินไปให้นะครับ เอาคนไปให้คืออยากทำอะไร มีเงินและมีคนละให้ทำเลยนะครับ แต่ส่วนกลางเขาจะกำกับให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นเองนะครับ หน่วยงานที่จัดตาม หลักการกระจายอำนาจการปกครองนี่นะครับ ก็จะมี องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เทศบาลสุขาภิบาลนะครับ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับ ก็คือกรุงเทพและเมืองพัทยานะครับ นี่คือ 3 หลักใหญ่ของการ จัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยนะครับ สำหรับข้อสอบเมื่อกี้ที่ว่านะครับ ข้อใดเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินตามหลักการกระจายอำนาจ กอไก่กระทรวงขอไข่จังหวัดคอควาย กรมงองู เทศบาล ข้อที่ถูกต้องก็คืององูใช่ไหมครับ นะครับงองูเทศบาลจัดตามหลักการกระจายอำนาจครับ ทั้งหมดก็คือ 3 หลักใหญ่ของ หลักการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอมอบสาระดีไว้ให้กับ ทุกๆคนนะครับได้มีความรู้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ